안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับเรามาพูดถึงนี่กันเลยดีกว่านะครับเรื่องราวที่แบบว่าโคตรจะปังมากๆเลยกับ Crazy Horse ในวันสุดท้ายที่ผ่านมานะครับ LISA ของเรานั้นขึ้นโชว์เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีเรื่องราวให้น่ายินดีมากเลย เมื่อมีคนดังมากมายนะครับเดินทางมาเพื่อเชียร์ LISA เพื่อมาดูโชว์ของ LISA และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเจ้าของแบรนด์นะครับในแวดวงของแฟชั่นเนี่ย LISA ก็คือเป็นที่สนใจไม่ว่าจะแฟชั่นเกี่ยวกับรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตามต่างมุ่งเป้าแล้วก็ให้ความสนใจ LISA เป็นอย่างมากนะครับครั้งนี้เนี่ยก็เจ้าของแบรนด์มาเองเลยกับเจ้าของแบรนด์และดีไซเนอร์สุดปังนะครับคริสเตียนลาบูตองซึ่งคุณคริสเตียนนะครับก็ได้ไปดูโชว์ของ LISA ด้วยในวันที่สามนะครับวันสุดท้ายที่ผ่านมานั่นเองและก็ดูเหมือนว่า LISA ของเรานั้นนะครับจะได้ใส่รองเท้าของแบรนด์นี้เนี่ยในการขึ้นโชว์ด้วยนะครับทุกคนซึ่งรองเท้าแบรนด์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่สวยมากๆแล้วก็ปังมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับคุณคริสเตียนนะนอกจากจะมาดูโชว์ของ LISA แล้วก็ยังมีของขวัญมามอบให้กับ LISA ด้วยนะครับก็เป็นรองเท้าที่สวยมากๆสีขาวตัดกับสีแดงจี๊ดจ๊าดสะใจแล้วก็โดดเด่นสุดๆนะครับแถมยังให้ลายเซ็นแล้วก็มีเขียนข้อความถึง LISA ด้วยนะครับเขียนเองกับมือเลยนะครับ For Lisa with love คริสเตียนลาบูตองนั่นเอง ถ้าหากเราอ่านชื่อแบรนด์ผิดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยนอกจากจะสวยมากๆแล้ว แล้วก็เป็นของขวัญที่ให้กับ LISA นะครับ มีข้อความเขียนด้วยลายมือของเจ้าของแบรนด์เองแล้วเนี่ย ราคาก็ยังไม่ถูกนะครับทุกคน สามหมื่น กว่าบาทกันเลย ยิ่งใหญ่มากๆอลังการสุดๆนะครับ เป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่มอบให้กับ LISA จากการมาเจอกันครั้งนี้ บอกเลยว่า LISA ของเรานั้น connection ในด้านแฟชั่นคือจุใจมากๆนะครับ พร้อมแล้วที่จะไปโบยบิน ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตาม ถ้าหากว่า LISA เป็นอิสระเนี่ยพูดเลยนะครับว่ารุมเร้าเข้ามาหา LISA แน่นอน นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเสียงรีวิวแบบยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากคุณปูเป้นะครับหรือว่าดีเจปูเป้นั่นเองที่ได้เข้าไปรับชมโชว์ของ LISA ด้วย ได้มารีวิวนะครับผ่านทางรายการวิทยุนั่นเอง มาเล่าถึงเหตุการณ์ข้างในว่าเป็นยังไงบ้างโชว์เนี่ยปังขนาดไหนดีเจปูเป้นะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าที่นั่นเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอหรือรูปใดๆเลย โชว์เนี่ยเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์มากมายนะครับเป็นศิลปะที่ตระการตามากไม่เคยเห็นการโชว์ที่นี่หรือว่าแบบนี้มาก่อนเลย มันสร้างสรรค์สุดๆนะครับ แล้วก็สวยงามอลังการมาก แถมคุณดีเจปูเป้ก็ยังบอกว่าทุกคนนะครับ นักเต้นทุกคนเนี่ยเขามี skill ในด้านการกายกรรม และแน่นอนว่าการเต้นที่มีกายกรรมแบบนี้เนี่ยจะต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ ไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะทำได้แบบแป๊บๆก็ทำได้เลย แต่สำหรับ LISA นั้นเนี่ยไม่รู้ว่าน้องแอบฝึกมานานแค่ไหน หรือว่าเอาเวลาไหนไปฝึก เพราะว่าโชว์ทุกอย่างที่สาวนักเต้นจาก Crazy Horse เนี่ยเขาทำได้ LISA ก็ทำได้หมดเลย เรียกได้ว่าถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะนะครับเป๊ะแบบไม่มีอะไรมากั้น เหมือน LISA เนี่ยฝึกมานานเป็นปี แต่ว่าการฝึกระยะเวลาสั้นแล้วก็ต้องแอบไปฝึกด้วยดังนั้นนะครับ แน่นอนว่าถ้าหากนับเป็น ระยะเวลาฝึกประมาณ หนึ่ง เดือนลิซ่าเนี่ยอาจจะฝึกได้แค่ไม่ถึงครึ่งเดือนด้วยซ้ำนะครับไม่เท่ากับคนอื่นหรอกแต่ว่าทำได้เป๊ะมากนั่นแหละคือความเก่งของลิซ่าและก็ทักษะพิเศษพรสวรรค์บวกพรแสวงบวกความพัฒนาตัวเองเลือดนักสู้ลิซ่าเนี่ยแรงมากเลยจริงๆนะครับทำได้เป๊ะเป๊ะแบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นคำรีวิวบวกการยืนยันแล้วว่าโชว์ของลิซ่าเนี่ยมันดีขนาดไหนเราไม่ได้ดูนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรแค่จากเสียงลือเสียงเล่าอ้างต่างๆเนี่ยก็ทำให้รู้แล้วว่านี่แหละคือแบบที่สุดแล้วของโชว์ลิซ่าจริงๆสำหรับในคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง